กูรอ
ชมพู
พี่อาร์ตปล้นให้
ชมพูหาย
กูรอจน
ชมพูหาย
ฮะ
อยู่นี่อยู่กับผมอยู่กับผม
แล้วช่างหัวแม่งอะเอา
ชมพูอยู่กับจอร์ดี้ชมพูอยู่กับจอร์ดี้
เอาตัวประกัน
ไอ้โม่งไอ้โม่งอยู่กับผมไอ้โม่งอยู่กับผม
พี่อาร์ตปล้นให้
โอเคโอเคเอามันมาเอามันมา เอามันมาเฮ้ยมึง ฟังอย่าเพิ่งพูดกัน เดี๋ยวเอาไอ้สองตัวไอ้โม่งดำกับไอ้หัวชมพูเอาไปไว้ข้างนอกแล้วจี้มันไว้ อีกตัวนึงอะเอาไว้ข้างในเดี๋ยวเราจะเอาไอ้อีกตัวนึงอะ
ปลด
เป็นคนเอาไว้หนีโอเคป่ะ
แล้วก็ปลดล็อกรถทุกคันด้วยเวลาจะได้ไม่เสียจังหวะ
พี่ไปรับผมอยู่คนเดียวไม่ได้
เอา
คุณมีตัวประกัน
เอาเพื่อนมึงหลบรถตรงไหนอะ
ผมขอเห็นหน้าตัวประกันหน่อยครับ
ปล่อยไปเอาสองคนก็พอ
เฮ้ยเพื่อนมัน
สองคนก็พอสองคนก็พอเดี๋ยวก็ไปทีละคน มันช้ามากแล้ว มันจะขึ้นไปตีหนึ่งเลย
แล้วเพื่อนผม
98 เลข98
เออเพื่อนมึงรอดแค่นั้นแหละ
รอดง่ายจัง
ตัวประกันออกมา
ไอ้เสื้อขาวเวลาคุยกับตำรวจ
พี่มีน้ำไหมผมมีน้ำ
ไอ้บอกที่วางไปแทนมาเขา
คนไหนครับที่ว่าเป็นตัวประกัน
ไอ้ตัวประกันหายไปตัวนึง
มันหล่นรถ
เอ้ยมึงเอาออกมาคนนึงดิเอาไอ้โม่งดำมาดิเอ้ยเอาชมพู
ไม่เอาชมพูก่อน
ชมพูมา
มีทั้งหมด3 คนครับ
เบื้องต้นตัวประกันมี3 คนนะ เดี๋ยวฮอบินออกหน่อยฮอบินออกไกลๆหน่อย
เอาจอดตรงนี้เลย
ออกมาดิเนี่ยบอกดิตัวมีตัวประกัน2 ตัว
เอาโซ่ไปตกถนน
โอเค
ได้แล้ว
โหลเขาถามว่าบักตายยังไง โหล ฮัลโหลตอบด้วย โอ้ฮัลโหล เอาขอบอไม่ตอบอ่ะ
เขาขี่มา
เอา
ว่าไง
ร้อยเขาไม่ชุบให้แล้วไม่ตอบมาเมื่อกี้ บักตายยังไงด้วย
มันบอกว่าเขาเหมือนมันสลบคือมันบักเข้าตึกสลบ
เอาหมอ งานเอาหมอมา งานเอาหมอมา
อันนี้มาไงถามเขามาไง เมื่อกี้ออกไปหน้าไง เวลาปล้นกี่วิ
ใช่ตอนนี้ปล้นเสร็จแล้วก็คือนี่ ก็จะชุบว่าชุบมาที่เอามาชุบที่
จะ ว่าไงเนี่ยให้มันเอาสไปแท็บออกยัง
ไม่ผมมันเอา มายืนเลี้ยงหน้ากระดานกันอะ
ก็มีใครตอบเลยว่าเขาตาย
เมื่อกี้ผมไปดูเขามาไงไปถามเขามาไง
เยอะๆถ้ามึงมาอีกกูยิงมึงแน่
เลยออกไป
มาชุบแล้วรอก่อน
ข้างหลังยังมีอีก
เดี๋ยวยิงแม่งเลยถ้ามันมาอีก
ไอ้น็อตมาคันนี้น็อต
ไหน
RX RX
ไม่มีสไปร์แล้วใช่ไหมไม่มีสไปร์แล้ว
ไม่พี่มาอีโวเดี๋ยวคันนั้นมันรอตัวประกันไอ้นี่ก่อนค่อยนี่เอาโดนรวบ
ขึ้นอีโวไปขึ้นอีโว
เฮ้ยเดี๋ยวใส่กุญแจมือแน่
โดนรวบวะ
กูโดนรวบ
อะไรโดนรวบเอาตัวประกันอะไรโดนรวบได้
มีตัวประกันอยู่จะมารวบได้ไงมึงบอกมันไปปล่อยมันดิบอกให้ไปปล่อยเพื่อนดิ
ครับเรามาคุยกันดีๆนะฝ่ายคุณ
บอกทาง
ตัวประกันอยู่ที่ผม
เขาให้บอกว่า
ระหว่างนี้ครับเดี๋ยวเพิ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนยิงกู
มีคนยิงเหรอ
เฮ้ยมันเปิด
ตำรวจยิงตำรวจยิงตำรวจยิง
เอา
เปิดเลยไม่ยิงกู
เอ้ย
ขับรถยิงแล้วนะ
ยิงเลยเปิดยิง
ยิงละ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ปั๊มยานะปั๊มยาปั๊ม
ประกัน
เฮ้ยหัวลิงออกไปหน่อยเดี๋ยวโดนหัว
ออกยังออกยัง
มีประตูหลังไป
ระวังประตูหลัง
กระสุนหมดอย่างไวเลยอ่ะ
ตำรวจเล่นลิ้นจังวะ
ฆ่าตัวประกันเลยฆ่าตัวประกันเลย
ตายไปแล้วมันตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
ตัวแตกหนึ่ง
ผมยิงผบอ่ะ
ตายมันตายตำรวจตายเยอะตายเยอะ
ผมยิงผบไปตัวนึง
หนีเลยไหมหนีเลยไหมเดี๋ยวจะบวก
บวกไปเลยมันตายไปเยอะเรายังเหลือเยอะ
ตายตายอีกตายอีกตายเยอะตายเยอะ
คิมเล่นไว้คิมเล่นไว้ไปนะ
ตายหมดแล้วน่ะ
อยู่ตัวไหนอยู่ตัวไหนอยู่ตัวไหนตัวไหนอีก
เหลือข้างหน้า
ตรงผมอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าตัวที่มีบุ๊ท
โอเคโอเค
ผมมึนอยู่
ถามดิไล่ล่ามันดิไล่
เฮ้ย
ตาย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 
สวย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 ยิงฮอนยิงฮอน
ยิงฮอเลยเฮ้ยโทษ
ยิงไม่ตกไปเลย
มันคว้ามันระเบิด
ระวังระเบิดนะ
ยิงยิงยิงโถมฮอเลยฮออยู่ไหนวะ
เอ้าเดี๋ยวตอนแรก
ฮอหาย
ภาพผมมันยังตกไปแล้วนะ
เฮ้ยมอไซค์ใครมอไซค์ใครเนี่ย
มึงไปไปไปไอคนที่มีเงินนะหนีหนี
ไม่นี่มอไซค์ใครใครขับมอไซค์มา
ยิงยิงไปเลยใครขับมา
ลูกกระสุนเหลือ22โอ้โห
ไปไปไป
ไปหนีเลย
นี่ไปไป
ไม่มีศพคนอยู่ข้างในเปล่ามีศพคนมีเพื่อนเราอยู่ข้างในไหม
ดูดิลองไปดูดิเอาเพื่อนเราไปดู
มีคนนึงมีคนนึงเฮ้ยใครยิงมาวะใครยิงมาวะ
อ่ะเอ็กดิไปส่ง
มีใครมี bandage ไหมมีใครมี bandage ไหมไม่ช่างแม่งอ่ะจี้หมอให้ฉีด
เฮ้ยอย่า
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยขอทางหน่อยขอทางหน่อย
ถอยลีกน้อย
โอเคลีกลีกลีก
หมอฉีดยา
ตำรวจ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 
มาชุบในนี้มาชุบในนี้
เออมึงไปชุบข้างในไปชุบข้างในเดี๋ยวเพื่อนมันมาทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยเดี๋ยวตำรวจมันฟื้น
มาชุบตรงนี้ฮัลโหล
ข้างในข้างใน
กดไว้สัตว์
มานี่
เร็วดิ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ธนาคารใหญ่
ไปแล้ว
โดนตำรวจยิงตาย
ตอนนี้เหลือแค่ช่วยเพื่อนเรา
เออให้มันบอกเอาไอ้น็อตลงมาแล้วก็ให้มันปลดกุญแจมือไอ้น็อตแล้วก็ยิงแม่งทิ้งเลย
เอารถแอบ
เอามา433หน่อย
น็อตอยู่ในรถอยู่ในรถตำรวจ
เฮ้ยเข้ามาข้างในเยอะๆเข้ามาข้างในเยอะ
เอาน็อตเข้าไปเอาน็อตเข้าไปเอาน็อตเข้าไปปิดข้างหน้าไว้ปิดข้างหน้า
ใส่หน้ากากก่อนไอ้เหี้ย
หมอมันอยู่ไหนวะหมออยู่ไหนให้หมอฉีดยาโอเค
ฉีดทุกคนมาฉีดยาทุกคนมาฉีดยา
เร็ว
ทุกคนมาฉีดยา
หมออยู่ไหนอะ
แล้วรถตำรวจเนี่ยยังไง
เจ๊ก
รถตำรวจปล่อยไปปล่อยไป
ตามมากูดิกูดิ
ชาโดอยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่
หน้ากาก
อยู่นี่แหละ
เออ
อะไรครับเนี่ย
ข้างนอก
เอาตังค์ไปซ่อมรถด้วยไอ้เหี้ย
ตามที่กูสั่งเดินไป
เสีย2,000พอไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
บอกว่าคนมีเงินไอ้นี่ให้หนีไปแต่คนมีเงินตายอยู่เนี่ย
เอามันออกจากรถเร็ว
กดกุญแจมือด้วย
เดี๋ยว
ไม่เมื่อกี้คือกูยิงไอ้ข้างบนฮอฮอมันตายแล้วใช่ไหม
เร็ว
มีหมออยู่ด้วยแล้วหมอก็ชุบมาเว้ยแล้วแม่งก็ยิงต่อเลย
เอาลง
เอาแล้วหมอเต้าหู้อยู่ไหนอะตอนเนี้ย
เฮ้ยเร็วดิ
แล้วหมออะหมอ
ตำรวจหมอมึงเล่นเอาไม่ดิเอาไม่ดิ
เฮ้ยใคร
เออ
ไป
ไปไปไป
บอกแล้วตำรวจไว้งี้แหละไป
พี่โดเบิกรถมาเร็วพี่โดเบิกรถมา
เฮ้ย อ่ะตีใครวะไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ปากเงียบด้วย
เบิกเร็วมันไม่มีรถแล้ว
ไอชิบหายกูยี่ฉีดยาอยู่
หลีกดิหลีกดิหลีกดิเฮ้ย มึงฉีดยาเหรอเราต้องหาที่กบดานนะ
จอกแท้กระจอกแท้กระจอกแท้